หนึ่งสองสาม ว้ายเฮ้ย ดูยาวมาก copper เหรอ คุณมอน ว่าชื่อยาวๆ มา reaction คลิป Merry Christmas ของน้องขุนพลกัน เพิ่งได้มาเลย ขอเล่าก่อนว่าทีแรกอะคือวิวอะไปลงทะเบียนช่วงแบบวินาทีสุดท้ายมากๆเลย แล้วมันต้องกรอกฟอร์มใช่ไหมทุกคน แล้วด้วยความที่เราอะเหมือนแบบกับวงน้องบัสน้องไดซ์อะไรเงี้ย เราอะจะเหมือนแบบ เป็นเป็นแบบ คุณย่าคุณยายแล้วแบบบัสกับไดคือแบบหลานๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะเพราะว่าบิวกิ้นพีพีก็คือแบบลูกแล้วก็จะเป็นแบบว่ามัมหมี่อะไรอย่างเงี้ยเขาให้แบบว่ากรอกชื่อที่เรียกไปได้ใช่ปะล่ะบิวอะเกือบจะพิมพ์ไปว่า อุนยายรีวิวค่ะ แต่พอถ้าลองพูดจริงๆอะอุนยายรีวิว คุณยายรีวิวแปลกแปลกมากสงสารน้องขุนพลมากก็เลยแบบว่า โอเคเป็น เป็นคำว่าอะไรไปรอฟังในคลิปแล้วกันสรุปน้องไม่ได้พูดนะจ๊ะน้องพูดอวยพรปกติ เดี๋ยวรอฟังกันคลิปซีซีวีเอ้ยเอาจริงแอบเขินอยู่นะ ขุนพลคือเหนือเมน ตลอดกาลและตลอดไป เพราะว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่แปรรัก พอเราเห็นน้องตั้งแต่วันนั้นมาจนวันเนี้ยทุกๆ ครั้งอะตั้งแต่น้องเป็นแบบ center แบบ Limit Break อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ น้ำตารื้นขึ้นทุกวันมาจะเป็นคุณยายให้ได้เลยวิว
พี่รีวิวคะใช่ไหม โอเค ก็
เขินหน่อย
Happy New Year นะครับ ดีใจที่ ได้เจอกันนะครับในปีนี้ ก็ปีหน้าขอให้พี่รีวิว ใช่ไหมพี่รีวิว
ใช่ลูก
พี่รีวิวคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็
ทุกคน Birthday with me เมมเต็ม เคลียร์มาแล้ว มาขุนพลต่ออีกหน่อย
หวังสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีมากๆๆๆๆๆแล้วก็เป็นปีที่พี่รีวิว
ค่ะ
ยิ้มเยอะๆๆๆๆเลยครับก็
อุ้ย น่ารักอ่ะ
อยากให้ได้มาเจอกันอีกนะครับ ดีใจที่ปีนี้ได้มาเจอกันนะ ไว้ ปีหน้าเรา มาเจอกันอีก แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆครับ
ได้ เช่นกัน นะ
Happy New Year นะ
เช่นกันนะคะ สงสารน้องอะคืออยากให้น้องพูดคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ น้องจะสับสนปะวะว่าคำว่าคะเนี่ยคือชื่อหรือว่า คือให้ลงท้าย โอ้ยสงสารน่ะ แต่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะ ขอให้ทุกๆสิ่งที่น้องอวยพร ให้ส่งคืนกลับไปแล้ว ขอเป็นขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งตัวน้องขุนพลแล้วก็ member ทุกคน ทุกศิลปินในค่ายเลย ทั้งทุกทีมงานทุกคนในค่ายเลยแล้วกันนะคะ ขอให้ ปังยิ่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 งขึ้นไปอีกประสบความสำเร็จ โด่งดังมากมากมากขึ้นไปอีก อาจจะแบบว่า การทำงานอาจจะเหนื่อยขึ้นไปอีกชีวิตอาจจะเหนื่อยขึ้นไปอีก แต่ว่าขอให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะ ขุนพลหลานยายตลอดไป